รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วก็ถึงเวลามาไขรหัสลับกันต่อใน Davinci เกมถอดรหัส จากการแข่งขันระหว่างคุณออฟและคุณโอปอก็ยังคงดำเนินต่อไป แต่ตอนนี้คุณโอปอก็เป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอยู่ไม่น้อย คงต้องเร่งเครื่องตามคุณออฟให้ทันเท่านั้นละครับ ว่าแล้วก็ไปเชียร์ทั้งคู่กันต่อได้เลยครับ
เป็นการแข่งขันที่เงียบมาก เพราะเจอแต่ละภาพแล้วเริ่มรู้สึกถึงอาการ ไปไม่เป็น ไม่น่ายาก
หัวเราะแบบนี้อีกแล้ว
ให้ทายกี่พยางค์
สอง
<laughs> จัดไป
อ้าว
ครับผมรหัสภาพต่อไปนี้นะครับโดย นะครับมีเงินกองกลางอยู่ สองพัน จัดไปสองพยางค์อีกแล้วครับท่าน
ไม่ชอบเลย
อ่ะมาดูกันครับ ข้างหลังเป็นไงครับคุณทอมได้หรือยังเตรียมตัวนะครับทีมสตีล
ห้าสี่สามสอง
หมดไหม
หนึ่ง ศูนย์
เสียไปอีก สองพัน ทีมสตีลกอดอก
กอดอกครับ
สตีล เบอร์ยี่สิบครับชื่ออะไรครับ
พี่ครับ
คุณตอบว่า
ฟุตซอลครับ
ฟุตซอล
ครับ ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ ได้ไปอีก หนึ่งพัน ฟุตซอลมายังไง คำที่ใกล้เคียงอีกแล้วผลไม้นะฮะภาษาอังกฤษ
ผลไม้ภาษาอังกฤษ
fruit และเกลือ
Salt
salt ประเทศไทยจงเจริญครับผม กลายเป็นฟุตซอลไปแล้ว
salt สาวเข็ม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะอย่างที่บอกไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก คุณโอปอครับตอนนี้คุณมีอยู่ สามพัน บาท มันค่อยๆลงไปทีละพันเพราะว่าทางคุณออฟเองก็ ตอบไม่ได้เหมือนกันจาก หมื่นสามพัน สวยๆยังไม่เป็นไรยังมีอยู่ หมื่นหนึ่งพัน อ่ะมารวมกัน สองพัน ตรงกลางครับ รหัสภาพต่อไปนี้ สองพยางค์เขาไม่ค่อยชอบ ให้สี่พยางค์เลยแล้วกัน น่าจะง่ายกว่าไหมไม่ทราบ มาครับ มาครับคุณโอปอ
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ถูกไหมอ่ะ
ถูกต้อง เออกลับมาแล้ว สี่พัน ดูสิเห็นโต้อยู่ดีๆกลายเป็นแท่งได้ไงวะ เออนะฮะคุณและโตศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมก็เป็นทั้งนักดนตรีนะฮะแล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงเก่งมากๆคนหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้มันมีแท่งนะฮะแท่งสีสีทองมาจิ้มปุ๊บ จากคุณโตอยู่ดีๆนะฮะกลายเป็นพี่แท่งซะงั้นกำนันของเรานั่นเอง นะครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ขึ้นมาเป็น สี่พัน แล้วครับคุณโอปอ เฮ้ยเห็นไหม อ้าว สี่พัน ต่อ หนึ่งหมื่น ตาคุณแล้วคุณออฟครับคุณมีตั้งหมื่นหนึ่งนะคุณจะปิดจ็อบเลยไหม
ยังไม่ปิดครับ
เพื่อที่จะได้เป็น สมัยที่สอง
ยังไม่ปิดครับผมอยากให้พี่เขาตอบได้มากกว่านี้ สองพันครับ
สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พยางค์ ดูรหัสภาพครับ สี่พยางค์ เตรียมตัวครับกอดอก กดไหม เสียโอกาสไปแล้วพร้อมกับเงินกองกลาง สี่พัน บาท ทีมสตีลกอดอก
ทีมซิล กอดอกครับ
สตีล
โอ้โห
ปะติดปะต่อครับ
ปะติดปะต่อคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นครับผม
เอาไป สองพัน รอยปะทั้งคู่นะครับผม ปะนะฮะภาพแรกก็ปะภาพที่สองก็ปะปะติดปะ และภาพสุดท้าย น้องต่อฮอร์โมน
อืม
หนึ่งพันตรงกลางครับเป็น สองพัน รหัสภาพต่อไปนี้นะครับ ขอให้ได้นะฮะคุณโอปอครับ มี สองพยางค์ ไม่น่ายาก มาครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลินจือมิน เทสโก้โลตัส สถานีบริการน้ำมันพีที
รหัสภาพต่อไปนี้นะครับ ขอให้ได้นะฮะคุณโอปอครับ มีสองพยางค์ ไม่น่ายาก มาครับ คุณออฟครับคุณเห็นอะไร
สีสัน สีสัน
ยังครับ เวลายังเหลือนะครับอีกสิบเอ็ดวิดูดีๆ ดูดีๆ
ฝัน
สาม
อะไรอ่ะ
กดไหมครับ
สอง หนึ่งศูนย์
น่าเสียดายนะฮะสำหรับคุณโอปอลจริงๆอ้าวข้างหลังทีมสตีลกอดอกถ้ามั่นใจละสตีล
ติวครับ กอดอกครับ
เบอร์สิบแปดครับ
สันโดษค่ะ
คุณเอครับของเก่ามีเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันค่ะ
เป็น สองพัน แล้วครับ ทำไมมันถึงโดดคะ
มันยื่นออกมาอยู่อันเดียวอะค่ะ
มันโดดออกมาจากกลุ่มนะครับผมเพราะว่ามีอยู่แค่ภาพเดียวนะฮะทุกอย่างทุกอันเนี่ยเขาจะ
ใช่ค่ะ
สีสัน
เรียงนะฮะเข้าแถวกันอย่างดี นะครับและจะมีอยู่เล่มหนึ่งที่เหมือน นะฮะถูกดึงออกมา ที่มันไม่เข้าพวก สันโดษ หมดตัว นะครับ หนึ่งพัน สุดท้ายของ คุณโอปอลและอีก หนึ่งพัน จากคุณออฟเป็น สองพัน ทำให้ตอนนี้คุณออฟเป็นคนเดียวที่มีเงินสะสมอยู่ในรอบนี้ หกพัน ถ้าคุณตอบได้เป็น แปดพัน แต่ถ้าพี่ตอบได้ อยู่ได้อีกสองเฮือก จะเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณโอปอลหรือเปล่านะครับผมและเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ใกล้เข้ามาสู่เงินล้านของ คุณออฟหรือไม่ สี่พยางค์เอง ตั้งใจมาครับ แชมป์ครับ
ขันทศกรครับ
แชมป์สมัยที่สองครับ คุณอ๊อฟ โอ้โหน่าเสียดายคิดไวจริงๆภาพแรกนะฮะ เป็นขันน้ำนะขันเงินขันทองก็สุดแล้วแต่ภาพที่สองเป็นการบวกเลขการทดเลขภาพที่สามก็คือเด็กกำลัง สระ ผมอยู่ ภาพที่สี่ก็คือกรประตู ขันทศกร ตรงๆเลย น่าเสียดายจริงๆอ้าวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่โอปอนะครับขอบคุณครับ และแสดงความยินดีกับแชมป์สมัยที่สองคุณออฟครับ น่าเสียดายเป็นอีกหนึ่งคู่ต่อสู้ที่ ยังไม่สำเร็จกับการโค่นแชมป์ใหม่คนนี้อ่ะลินจิมินครับไปดูแลสุขภาพครับพี่โอปอครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากครับยินดีด้วยนะครับที่ได้อะไรดีๆไปดูแลสุขภาพ แต่ไม่ได้เงิน รู้สึกไงฮะตอนนี้
ก็เขายังชั่วขึ้นครับ แต่ ก็ยังสู้อยู่ครับ
โอเคนะก็เท่ากับเสียไปแค่ สองพัน เนาะ กู้กลับมาแปดพัน
ครับ ครับ มันน่าจะได้มากกว่านี้ครับ
อืม ก็ต้องลองล่ะ
ครับ
ก็ต้องดูด้วยว่าคนต่อไปเนี่ยเขาเป็นใคร
เก่งทุกคนครับข้างบน
เออก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดีนะพี่อุ๊ดนะ ทำไงดี
เมื่อกี้ผมอุตส่าห์ส่งผู้หญิงไปคิดว่าเขาจะแบบว่า อ่อนข้อหรือว่าออมมืออะไรมั่งนี่เขาจับหักคอเลยฮะ เขาเป็นคนที่ไร้ความปราณีฉะนั้นแล้วผมต้องส่งคนที่โหดกว่านี้อีก
อืม
ไปแข่งกับเขา
อืม
ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ แรนดอม
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้นี่คุณออฟสามารถคว้าตำแหน่งแชมป์มาครองได้แล้วถึงสองสมัยด้วยกัน แล้วผู้ท้าชิงคนต่อไปนี่ที่น้าอูจะส่งมา ผมบอกได้เลยครับว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวแน่นอน แต่จะเป็นใครนั้นต้องมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยสุกี้ เอ็ม เค คูไลโพเบลสเปย์บายโดนัท เพนกวินซิมประหยัด
ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ แรนดอม
จนได้ครับผมคุณทอมครับ ขอเชิญคุณทอมครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กันอย่างเป็นทางการ แล้วดูเลเวลเสียงสิครับผม
ทำไมฮะ
ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวครับ
โอ้
นะ
โห ผมจริงๆ คือตื่นเต้นมากเลยต้องพยายามบิวอัพตัวเองขึ้นมาก่อนฮะ
แต่ว่าจริงๆเองคุณเองก็เคยอยู่ในสถานการณ์อะไรแบบนี้มาหลายครั้งอยู่เหมือนกัน
ครับผม
นะครับผมเคยมีประสบการณ์กับการใช้ชาวใช้ไหวพริบอยู่
ครับ
แล้วมีแต่คนแบบว่าชื่นชมคุณมากว่าคุณนี่อัจฉริยะเรื่องภาษา
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นครับผมก็พูดกันเกินไป ผมก็แค่พอมีความรู้บ้างนิดๆหน่อย
ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วล่ะ
ๆ เจ็ดพันบาทครับผมกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบกรุบกริบ เจ็ดพันบาท คุณคือแชมป์คนต่อไปแน่นอนถ้าผมถามคุณ
โอ้โห ก็หวังไว้อยู่ครับ แต่คุณออฟเนี่ยก็ใช่ย่อย
สมัยที่สามจะเป็นของคุณหรือจะกลายไปเป็นหนึ่งของเขา
ถึงผมจะกลัวแต่ก็ไม่ยอมไม่ง่ายครับ
เออเอาขอเสียงหน่อยแล้ว
มา
มาเริ่ม
เออ
เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ผมต้องบอกเลยส่วนตัว ผมเนี่ยรอคอยเลยอยากรู้ว่าใครจะมาเจอกับเขาและเขาจะไปเจอกับใคร
โอ้โห
ผมว่าอันเนี้ยเหมาะ และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็ลุ้นอยู่กับผมแม้แต่ทีม steal ตอนนี้ก็คงไม่คิดที่จะ steal คงอยากจะดูมากกว่าว่าเฮ้ย เซียนๆแบบนี้แล้วมาอยู่ ข้างๆกันแล้ว และมาอยู่ในระยะจากจอแค่นี้เนี่ยมันจะมีผลจริงๆเหรอวะ
อย่าคาดหวังแฮะอย่าพูดให้คนดูคาดหวังขนาดนั้นนะครับ
ก็เพราะพระอภัยมณีไม่ใช่คนระยองใช่ไหมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
อ่าดีมากครับชาคริตครับ
พร้อมนะครับ สตาร์ทที่คนละหมื่น
ครับ
และคนละพันตรงกลาง
ครับผม
ตามธรรมเนียม รหัสภาพแรก ห้าพยางค์ มาครับ คุณทอมครับ
เส้นยาแดงผ่าแปด
ถูกต้อง ไปแล้วครับ สองพัน แรก
อ่า
เครื่องเส้นนะครับผมเครื่องเส้นไหว้นะครับเวลาเราทำพิธีอย่างเช่นเปิดละครเปิดพิธีมงคลต่างๆสองคือเม็ดยาที่เป็นสีแดงภาพที่สามคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนั่นคือการผ่าตัดและสุดท้ายภาพเอทบอลหรือลูก
ครับ
พูนะครับที่เป็นเลขแปด เส้นยาแดงผ่าแปด ห้าพยางค์คุณทอมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไวมาก ผมว่าแมตช์นี้ ใครดีใครไวคนนั้นได้จริงๆก็ตื่นกันเถอะเพราะจะได้ของอยู่แล้วเนี่ย
ให้โอ้ยตื่นเต้นเนี่ย
ตื่นเถอะมา เออแจกของดีกว่าครับจะได้ตื่นตื่นกันหน่อย
เฮ้ยแจกของเลยฮะ
อ่ะมา
เราอ่า เครื่องดูดฝุ่นเขาเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยรีโมทบังคับได้ตรงครับตรงครับซ้ายครับซ้ายเห็นไหม
ครับ
ขวา ถอย ไปไปเล่นข้างหลังไป เอามาให้แล้วครับผมนี่
อ่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบนะฮะเขาเรียกว่าเป็น
มา
robot
ใช่ครับ
นะครับผมมีมันสมองสามารถนะครับผมเขาเรียกว่าอะไร memory นะฮะสแกนพื้นที่แล้วเก็บเก็บเข้าสู่ความทรงจำแล้วก็จะไปตามทางนะฮะที่เป็นทางประจำของเขา
ครับ ครับ ครับ
นะครับเหมือนเขามีโชเฟอร์ส่วนตัวอยู่ในนี้ นะฮะ Cyclone Force นะฮะเป็นชื่อของเครื่องดูดฝุ่น robot ตัวนี้
ครับ
เออ
ถ้าคุณเอาไปได้คุณตอบคำถามให้ถูกแล้วคุณก็เอาไป
แต่ถ้าเอาไปไม่ได้
ผมจะให้คุณผู้ชมทางบ้านที่เขาดูอยู่ตอนนี้
เออ
ลุ้นกันว่าใครจะได้ครับพี่น้องครับ
เอ
เอ ออ้าวแล้วให้คนดูทางบ้านเขาลุ้นใครอ่ะ
อ้าวก็ลุ้นคำถามที่คุณกำลังจะถามตอบไปนี่ครับ
อ๋อ
คุณอย่าทำงี้กับผมสิ ดึกๆมาแล้วกูไม่มั่นใจแล้ว กูเล่นถูกเพราะว่ากูยังไม่รู้เลย
อ้าวแน่นอนครับผมถ้าเกิดคู่แข่งเขาไม่สามารถตอบคำถามได้เจ้าตัวนะครับเครื่องดูดฝุ่นแบบ robot นะฮะของ Samsung Cyclone Force ตัวนี้ จะตกเป็นของ ท่านผู้ชมทางบ้านอย่างแน่นอน กับ รหัสภาพต่อไปนี้ที่มี สี่พยางค์ สี่พยางค์ มาครับ อยากรู้ไหมฮะ
ผมตั้งใจจะให้คนทางบ้านไง เรามาแบบนี้เราต้องรู้จักแบ่งปันเราไม่ใช่คิดแต่จะกอบโกยจะโลภอย่างเดียว
ไม่ใช่หรอกครับผมว่าคุณไม่มีมันสมองที่จะตอบ คุณอย่าเถียงผม
ได้เวลาเอาคืน
ผมจะเฉลยให้เลย ว่าไม่รู้นะว่า เป็นไงมาไงมันกลายไปเป็นอย่างนี้ได้ เอาคำตอบก่อนไหม
เอาก่อน
สี่ภาพนี้
ขอทีละพยางค์ได้ไหมพี่
ได้ พระ กำลังทำอะไรอยู่
ฉัน ฉัน
ฉันแทนตัวภาษาอังกฤษ
ไอ
ไอ
ไอ้ใจนิวตันไงเรา
ถูกต้อง
โอ้ย
เอ
ตันตัน
อ
โอ้
เออก็แค่คิด
เห็นไหมบอกแล้วว่าตั้งใจจะให้คนทาง
มันได้แซกนิว
เหรอ
บ้าน
เออ
นี่นี่คุณพลาดไปเลยนะรู้ไหมและคำตอบนี้ถ้าใครตอบได้ดินอกจากเครื่องดูดฝุ่นแล้วคุณชาคริตจะไปดูดให้ถึงบ้านเลยครับ
โอ้โห นี่ดูการปลดล็อกมันอยู่ที่ภาพแรกภาพเดียวเท่านั้นเอง
ครับผม
ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ลงแสกนะมันจะเป็นแซกอยู่ดี
ไอแซคนิวตัน
อ่าจะเป็นชั้นแซกแล้วตอนแรกจะจิ๋วหรือนิววะเนี่ย นะเราก็ดูอยู่ นะครับแล้ว นิวเขาชี้อะไรอยู่ฮะพี่
ฉันชี้ตัวเอง
ว่า
นิวไอแซคนิวก็ฉันชื่อนิวนะ
อ่า
เออ
ตันก็ตันหนึ่งพันกิโลเท่ากับหนึ่งตันหนึ่งตัน
หนึ่งตัน หนึ่งตัน
คุณชาคริตกำลังจะชงให้เขาชี้อะไรฮะ
อ่ะ
รู้กัน
คือวันนี้เขาปล่อยไปเยอะแล้วเขาคงเขาคงแบบว่า นะไม่ต้องไปไม่ต้องไปงับมาทุกเม็ดก็ได้อ้าวไอแซคนิวตันนะครับ
คุณดูตาผมสิ
key หรือการนะฮะหรือว่าเคล็ดลับนะของภาพนี้ คือ key สำคัญคืออยู่ที่ภาพแรกเลย ถ้าคุณถอดรหัสภาพแรกได้ โอ้โหเห็นพระฉันแล้วนอกจากฉันแล้วต้องมาแปลเป็นไออีก นะฮะไอแซคนิวตันตอบกันไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม รู้กันนะครับผมว่าเราจะให้คุณดูชุดรหัสภาพต่อไปนี้ ยี่สิบ วินาที ดูเสร็จรีบกดเข้าไปเลยนะครับผมใครเข้าก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ชนะ ผู้โชคดีได้ของรางวัลก่อนที่ Facebook Fanpage Davinci กับรหัสภาพ ต่อไปนี้ ยี่สิบ วิไปดูครับ
ถึงเวลาที่ผู้ชมทางบ้านรอคอยกันแล้ว รีบถอดรหัสภาพต่อไปนี้ แล้วเข้าไปตอบใน Facebook Fanpage Davinci เกมถอดรหัส กดไลค์กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นรายการหลังคำตอบของคุณ รีบเข้ามาเลยนะครับ เพราะเราจะปิดรับคำตอบแค่ หกโมงเย็นเท่านั้น โดยทีมงานจะสุ่มเลือกผู้ที่ตอบถูก และข้อความที่โดนใจเพียงหนึ่งท่าน ก็รับของรางวัลจากเราไปเลยทันที รีบหน่อยนะครับ
เดี๋ยวขอคุยท่านผู้ชมทางบ้านก่อนได้ดูรูปกันไปแล้ว ยี่สิบ วินาทีอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปทำอะไรอยู่ไม่รู้วางซะเปิดคอมหรือโทรศัพท์ก็ได้เข้าไปใน Facebook Fanpage Davinci แล้วตอบคำตอบนะฮะกับชุดภาพที่คุณได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้เพราะคุณมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่น จาก Samsung Cyclone Force ที่คุณสองคนพลาดมาก
บอกแล้วผมตั้งใจให้คนทางบ้านโอ้
คุณทอมคุณจำเลยว่าตอนนี้คุณนำอยู่คุณนำแชมป์อยู่
ครับ
แล้วเดี๋ยว ผลตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงติดตามชม ในวันต่อไปครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณทอมและคุณออฟมากๆและก็ทีมสตีลทุกคนรวมถึงพี่โอ๊ตด้วยขอบคุณครับ และเดี๋ยววันนี้เราพักตรงนี้ก่อนและเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันต่อนะครับผมเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยได้เล่นเกมไปพร้อมๆกันได้มาถอดรหัสภาพไปพร้อมๆกันกับ Davinci เกมถอดรหัสครับ